ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถกระบะคันหนึ่งที่ไม่ได้มีดีแค่ความแกร่ง แต่ยังเต็มไปด้วยความหรูหราแบบเหนือความคาดหมาย นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Mack Pickup รถกระบะที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือคำประกาศอันทรงพลังบนท้องถนน และ Mack ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดกระบะอย่างจริงจัง สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดัน ด้านหน้าของ Mack Pickup สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้หมาบูลด็อกของ Mack อย่างเด่นชัดไฟหน้า แอล อี ดี แบบแมทริกพร้อมไฟ Daylight ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแข็งแกร่ง ตัวถังมีความกว้างซุ้มล้อดุดันและกันชนเหล็กเสริมเพิ่มความบึกบึน ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง นิ้วพร้อมช่วงล่างยกสูงทำให้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านหลังตกแต่งด้วยราวหลังคา sport bar และไฟท้าย แอล อี ดี ที่ทันสมัยส่วนกระบะท้ายก็ใหญ่และทนทานมาพร้อมพ่นกันลื่น และตะขอสำหรับบรรทุกสิ่งของ ใช้งานได้ทั้งงานหนักและกิจกรรมกลางแจ้ง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร สิ่งที่คุณจะรู้สึกทันทีคือความสะดวกสบายและเทคโนโลยี Mack ไม่ได้ยอมแพ้ในเรื่องของความหรูหราเลย ภายในดูเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มเย็บตะเข็บแบบคอนทราสต์และตกแต่งด้วยโลหะด้านหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วตอบสนองเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีหน้าจอคนขับดิจิทัลขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่สามารถปรับแต่งแสดงข้อมูลต่างๆ ได้เช่นแผนที่และการขับขี่ เบาะนั่งเป็นอีกจุดเด่นเบาะหนังที่มีระบบปรับอุณหภูมิและพนักพิงรองรับหลังให้ความสบายตลอดการเดินทาง เบาะหลังก็กว้างและนั่งสบายพร้อมพื้นห้องโดยสารแบบเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่วางขา ยังมีพอร์ต ยู เอส บี-C ระบบชาร์จไร้สายและช่องไฟ หนึ่งร้อยสิบ วี สำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ภายในเงียบสงบด้วยฉนวนกันเสียงอย่างดี และยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียม สิบ ลำโพงให้เสียงคมชัด ใต้ฝากระโปรง Mack ให้ทางเลือก สอง เครื่องยนต์ได้แก่ วี หก Turbo สามจุดห้า ลิตร สี่ร้อย แรงม้า และ วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตร สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าทั้งคู่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล ไม่ว่าคุณจะลากจูงบรรทุกหรือขับขี่ในชีวิตประจำวัน Mack Pickup ก็พร้อมตอบโจทย์อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาราว หกจุดห้า วินาทีในรุ่น วี แปด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะพร้อมโหมดลุยทางโคลน หิมะทรายหรือกรวดและสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง ห้าพันเก้าร้อย กิโลกรัม พร้อมบรรทุกได้เกิน หนึ่งพัน กิโลกรัม ตามรุ่นที่เลือก ในการขับขี่ Mack Pickup ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและมั่นคง ระบบกันสะเทือนซับแรงกระแทกได้ดีโดยไม่กระด้าง พวงมาลัยแม่นยำและอาการโคลงตัวน้อยแม้เป็นรถที่ตัวสูง ในการขับแบบออฟโรดก็มีระบบช่วยลงทางลาดชัน ล็อกเฟืองท้ายและช่วงล่างถุงลมให้เลือกช่วยให้ไปได้ทุกที่ ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ มาถึงราคากันบ้างรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทมาพร้อมฟีเจอร์หลักครบรุ่นกลางพร้อมเครื่อง วี หก และอุปกรณ์เสริมจะอยู่ที่ราวๆ สองล้านห้าหมื่น บาทส่วนรุ่นท็อป วี แปด ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบเต็มพร้อมชุดแต่งออฟโรดและอุปกรณ์หรูหราจะอยู่ที่ประมาณ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ Ram หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว Mack Pickup ก็ถือว่าให้ความคุ้มค่าและเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบเจาะลึกของ สองพันยี่สิบห้า Mack Pickup หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่แข็งแกร่ง มีเทคโนโลยีล้ำหน้าและความหรูหราในคราวเดียว Mack อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม MPV Auto Garage แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า